เดือนตุลาก็น่าจะ อ่า ตั้งท้องลุงว่า ระบายน้ำออกนี้ คุ้มระดับน้ำไว้ฝนมาตกมากมันหล่นออกดีมันเถอะไป เป็นแต่ได้กินอยู่ลุงว่าอะโวคาโด หยอดงามอยู่หยอดงามอยู่ อยากจะกินให้เบิ่ง อืมหวานดีอยู่เว้ย หมากลิ้นฟ้าก็มีพี่น้อง นี่หน่วยนี่ใหญ่แล้วนี่พ่อกินละแล้วลูกจะเอาไปกิน กับลาบเป็ด อันนี้ก็พ่อกินแล้วล่ะแต่ว่า สิจงไว้ให้ยายเนาะ หลายหน่วยอยู่เด้นี่ละพี่น้องก็พ่อได้กินอยู่ สวัสดีกันตอนย่ำบ่ายบ่ายพี่น้องบ่ายสองแล้ว พักผ่อน จากตัดหญ้า หายเมื่อยหายล้า ใกล้จะได้เวลาเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเมืองขอนแก่น สิพาไปเลาะเบิ่งหน้าจะข้าวก่อนว่ามันมีอีหยัง อ่าเป็นตาได้กินเนี่ย มันมีกล้วยมีอีหยังสุกในบ่สันเด้ หมากม่อนบ่ลงบ่ลีมาเดี๋ยวก่อนลุง หว่านปุ๋ยให้มันกำลังเป็นหมากกำลังสิสุกแม่พี่น้องม่อนเบอรี่ว่าเบิ่งข้าวนี่มันสิเป็นจังได เอารถเข็นมาพร้อม <laughs> สิมีหยังให้บ่ หญ้าก็เริ่มยาวอีกแล้ว ตัดได้สองอาทิตย์ หญ้าถนน <coughs> หญ้าก็ปล่อยนี่ซะก่อน โอ้เขา ว่าสิใส่ปุ๋ยฟังข่าวว่าฝนสิตกลุงก็เลยสิบ่ทันได้ใส่พี่น้อง <coughs> ต้นเริ่มกลมละ เดือนตุลาก็น่าจะ อ่า ตั้งท้องลุงว่า นี่มัน เดือนกันยากลางเดือนกันยา น้ำมันยังหลายอยู่แต่ว่ากัด <coughs> บ่เป็นหยังดอกหลายก็ได้ลุงกัน ใส่ท่อไว้อยู่นี่เห็นบ่นี่ ระบายน้ำออกนี้ คุ้มระดับน้ำไว้ ฝนมาตกมากมันหล่นออกดีมันเถอะไป เฮ็ดหน้าสองไร่เองดอกพี่น้องแต่ว่ามีแต่หญ้า จะสิได้จักกระสอบอีกไร่นึงพุ่นหญ้าหลายคัก ไปสิพาไปเบิ่งสีกนั่น ไปเลาะเบิ่งก่อนไปมันมีหยังแหน่ นี่ลุงมาแต่ก่อนลุงกับปุ๋ยใส่ก็แตกยอดกำลังงามพี่น้องเห็นบ่นี่อะโวคาโด ใส่สองเทื่อละปีนี้ ต้นนั้น หมักไฟหวานกำลัง แตกยอดแตกใบงาม อะโวคาโดมันนี่โอ้ แตกยอดพี่น้องเอ้ย หมากหม่อนเบอรี่ หน่วยบ่ดกปีนี่ นี่กล้วยมีตั้งแต่ปีถอดยาวอยู่นี่บ้านนี่สุก นี่เป็นแต่ได้กินอยู่ลุงว่าอะโวคาโด ยอดงามอยู่ยอดงามอยู่ โอ้หม่อนเบอรี่บ่ดกเลยพี่น้อง หรือว่ามันสิออกอีกชุดหนึ่งก็ติมันบ่ทันได้แตกยอดใหม่เด้ล่ะว่าละก็ได้ บ่ดกบ่ดก มีพ่อได้เก็บกินซื่อๆนี่ โอ้ยเปรี้ยวหวาน กล้วยก็บ่ทันสุกพี่น้อง อะโวคาโดไหม แตกใบ กำลังแตกยอด อ้าวต้นนี้สีดกๆอยู่เว้ย ลุงบ่ได้แต่งกิ่งมันเนาะ หลายอยู่เด้ นี่ มือสุกก็มีหลายอยู่ อืม เนี่ย อยากจะกินให้เบิ่ง อืมหวานดีอยู่เว้ย กล้วยคืออันนี้ แก่แล้วล่ะ เดี๋ยวมาตัดเอาอยู่ อะโวคาโดแตกยอด ต้นนี้ว่ามันจะตายใส่ถือปุ๋ยแล้วแตกยอดขึ้นมาแล้วนี่ ถือปุ๋ยกำลังแตกยอดใหม่ อะโวคาโด โอ้โอ้โอ้ หน่วยงามแท้เลยไหมเก็บกินมันกันนะ อืมหวานครับ ตัวนี้ก็หลายอยู่นี่ มาเก็บเอาอยู่ มันดำเต็มอยู่ ตรงนี้ก็พ่อมี กำลังสุกหน่วยแดงเต็มอยู่เนี่ย อะโวคาโดลุงไหมใบมันติดตายพี่น้องกำลัง เห็นยอดไหม ถือปุ๋ยสลับเพิ่นนะ แตกยอดไหม ปลูกจิ้มไว้แล้วพี่น้องก็อยากกินนั่นก็หามาปลูก โอ้ยเขาให้นี่ไหม นี่ตั้งแต่สโนแดงเต็มอยู่ กับหญ้า <laughs> นี่คือกันนี่ซีกนี่ทั้งเขาทั้งหญ้าพ่อปันกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทอกัน นี่ป่าไผ่พี่น้องหน่อไม้บ่ออก ตั้งแต่ต้นปีออกดีอยู่เด้ ระยะหลังๆมานี่เดือนหนึ่งมานี่เลยบ่เห็นหน่อไม้ออกเลยมันเป็นจังไดมันชะงักชะลอลุงก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> โอ้ นี่เข้าให้หนึ่ง นี่ตั้งแต่หญ้า เขาน้อยๆ นี่มาข้าวก้อนนี่ลุง ตัดแต่งกิ่ง ต้นไม้ออกโล่งๆนี่ไก่มันเน่าที่มันนี่ละเนี่ย เหลือสีกทั้งนี่ ว่าท่านไหนมีเวลามาเห็ดกับมันมาเที่ยวหน้าพุ่นละ มาตัดกิ่งมันลงนี่ กิ่งมันหลายโพด ตัดแต่งดีๆพี่น้อง ยางรอหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นสุ่มต้นไม้ บ่ได้ตากแดดแล้วแต่เฮายางน้ำหอม นี่มันต่ำอยู่นี่สิได้เอา กรรไกรตัดกิ่งใหญ่ๆมาหนีบลง นี่งานี่มันก็ต่ำโพดตัดออกเลยนี่ ตัดนี่ออก ตัดออกตัดออก มักนะบ่พี่น้อง เฮ็ดจังซี่ผู้ลางคนว่าโอ้ยกันแท้ใหญ่ปานนี้ เสียพื้นที่เฮ็ดนาว่าซั่น <laughs> มันบ่เสียดอกนามันก็มีท่อเก่ามันนี่ล่ะ แต่ว่ามันก็สิเสียเป็นให้นาไปจักหน่อย นาก็บ่เฮ็ดหลายเด้อกินบ่เบิดดอกเฮ็ดกินข้าวซื่อๆนี่เฮาก็ย่างรถแล่นได้พี่น้องรถปิกอัพแล่นได้รถเก๋งแล่นได้อ้อมได้ล่ะนี่ หรือเฮามาออกกำลังกายยามมื้อเช้ามื้อแลงก็ได้เฮาแต่งนี่ดีๆมันเป็นซุ้มต้นไม้เนาะ ข้างๆนี่ก็มีแนวกินเด้พี่น้องนี่ผักหวานเด้นี่พวกแนวอื่นนี่นี่ นี่ ใหญ่แล้วผักหวานต้นเนี่ย เนี่ยหมู่เนี่ยลุงเอาปุ๋ยใส่ไว้กำลัง มีสีสันขึ้นผักหวานทั้งนั้นพี่น้อง เนี่ย ปลูกพร้อมกันแล้วมันทั้งแง่บ่ทอกัน เนี่ยต้นหนึ่ง หวาน ไว้ถ้าเก็บกินบ่ต้องไปซื้อเขาดอก กินก็บ่กินพอเท่าใดดอกผักหวานก็ได้บ่เกินสามสี่เที่ยก็เบื่อ ต้นหนึ่ง หวาน บ้านไหนมาแต่งสีกนี่พี่น้องกันแต่งสีกนี่มันก็จะเป็นสุ่มเป็นห่ม เย็นสบาย เฮาหาเทียบมันได้อายุยืนคือเพิ่นน่ะนะ พอได้ย่างรอหน้าหรือกันอันยังก็เอารถซาเล้งขี่ หรือซื้อสามล้อไฟฟ้าหน่อยๆขี่อ้อมนั่นสินะ หาเก็บนั่นเก็บนี่ไปกินเก็บผักหวานเนี่ยเก็บนั่นเก็บนี่ไปกินเนาะ นี่ต้นผักหวานเนี่ย เบียดต้นแดงอยู่เลย เอาต้นแดงเป็นพี่เลี้ยงมัน หลายต้นอยู่หรอก มันบ่ใหญ่พี่น้องปลูกพร้อมกันแต่บ่ใหญ่เนี่ยทั้งเสีย ผักหวานนี่นี่ อืม เอ้า ต้นแดงต้นนี้ไม่มาข้าวจะสั่งตายแต่ละบัดนี่ ฮะ โอ้ยสั่งตายสิไหม เปียกจังตายละบัดนี้ ยังจ่อหักเดียว นี่หัวปีนี่หัวบักใหญ่นึงนี่ มีแท้ๆก็บ่กินพี่น้องมันบ่อยากเนาะ ตัดทิ่มตัด ลงซื่อๆนี่ล่ะซั่นก็ปล่อยมันยาวเล่นอยู่พอปานนี้ บ่ได้หัวซ่ามันหรอก เนี่ย หัวปี ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็สิอยากกินอยู่ล่ะว่าแต่เฮามันบ่อยากจังซี่มัน มีอยู่เนาะมันกินแล้วมันก็บ่ได้กินดูปานใดคนเฮา ต้นหมากแซว ปีกายนี่เป็นหมากอยู่เด้ เกือบผ่านแล้งบ่ได้ต้นนี่ ที่จริงมันสิมี ต้นใหญ่เลยแม่นี่มันตายเหลืออยู่งาเดียวนี่ตายแล้ง ลุงไปเที่ยวประเทศจีนกลับมาแล้วแม่มันตาย อันนี้หดน้ำไปท่านหกก็ยังอยู่กิ่งเดียว โอ้ยกล้วยก็มีอยู่เครือเดียวน้อยๆล่ะพี่น้องไปตัดเอาจะข้าวไป กลับไปเก็บบักม่อนเบอรี่ ปีกล้วยพี่น้อง ยาวคัก มีผู้อยากกินบ่เอา อีกหนึ่ง นั่นล่ะ เสียบปั๊บลงนี่ เอาไปฝากผู้เพิ่นบ่มี สิให้เบิ่งกันหนึ่งพี่น้องความแตกต่าง นี่มะพร้าว แต่ลุงพอได้ใส่เกลือเนี่ยมันจะบ่ติดหน่วยเห็นบ่แห้งตาย นี่หลังจากลุงเอาเกลือใส่เนี่ยมันจันมัน ออกมาใหม่นี่ ติดหน่วยดกอยู่เด้แต่เบิ่งว่ามันสิจับบ่คือบ่จับต่อๆไปเนาะแต่ตอนนี้ก็เห็นจังซี่ล่ะ นี่อันเก่ามัน บ่มีหน่วยมีแต่จันห่างๆซื่อๆเห็นบ่นี่ นี่อันออกมาใหม่นี่เห็นหน่วยน้อยตะเปาะตะแปะ แต่เบิ่งว่ามันสิมีจักหน่วย นี่ เห็นบ่นี่ติดหน่วยอยู่นี่ แล้วลุงเอาเกลือใส่มานี่มันต่อไป นี่คือความแตกต่างพี่น้อง เปรียบเทียบให้เบิ่ง หนึ่งเครือ เก็บหมากหม่อนเบอรี่ ไปว่าจะเฮ็ดน้ำปั้นกินไปหน่อยมันสุกละ เอาไว้นี่ก็ล้นถิ่มซื่อ อืมหลายเติบอยู่ต้นนี่พี่น้อง แต่มันก็ยังหลายทั้งต้นที่ลุง ขี้ข้านยื้อเนาะมันโดออกไปทั้งไห้หน้า <laughs> เอาไปเก็บต้นไม้ เก็บมาสามต้นพี่น้อง <laughs> ได้หลายเติบยั่วแบ่งกัน กับยายเอาคนละเครื่อง <coughs> ยายเราอายุหลายแล้วบ่เก็บก็สิบ่ไหวดอกเบิ่งส่งล่ะครับหรือเก็บสิได้น้อยๆนั่นล่ะ แบ่งเรา เรานอนอยู่หน้านี่ได้ยายก็ได้ หมากลิ้นฟ้าก็มีพี่น้อง หน่วยนี่ใหญ่แล้วนี่พ่อกินละแล้วลูกจะเอาไปกิน กับลาบเป็ด นี่พวกหนึ่งพี่น้อง หน่วยแก่มันมีอยู่สามหน่วยมันแก่ไปเลยพวกนี้ เอาเอาต้อยไปต้อยไป พามาเบิ่งบักซีดาพี่น้อง อันนี้ก็ พ่อกินแล้วละแต่ว่า อันนี้ก็พ่อกินแล้วละแต่ว่า สิจงไว้ให้ยายเนาะ หลายหน่วยอยู่เด้ เนี่ย แกพ่อกินละ ตอนนี้ จงไว้ตากับยายกิน หมู่บ้านเนี่ยลุงเก็บไปสุดหนึ่งแล้ว ก้อนหมุนหมู่บ้าน ชุดนี้ก็สิไล่ๆกันชุกปนี้แล้วนี่ เบิ่งต้นอื่นอีกด้วย ต้นนี้ก็อาทิตย์หน้าพอดีกินนี่ เขียวอยู่ อันนี้ก็สิ อันนี้ก็สิอาทิตย์หน้าคือกันนี่ละ ส่วนต้นมันก็หัวกะหัว พูนอยู่พุ่นก็มีพี่น้องบ่ทันได้ สุกดอกลุงเบิ่งแล้ว นี่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อต่อไปไล่กันไปเรื่อยๆแล้วรอไปรอมาได้เนาะกินจังซี่ล่ะพี่น้อง ลิ้นฝ่าจักหน่วยเลยหนึ่งสอง สามสี่ แปดหน่วย หม่อนเบอรี่ก็ได้หลายเติบเครื่องกิโลได้อยู่มั้งเนี่ย นี่จะเป็นกิโลหนึ่งบ่เนี่ย หัวปีหนึ่งสองสามเจ็ดหัว กล้วยเครือหนึ่ง นี่ละพี่น้องก็พอได้กินอยู่ บ่ที่สำคัญกันหนึ่งบ่ได้ซื้อเขาอันที่สองกินอย่างปลอดภัยบ่มีสารเคมี อันที่สามนี่อยากกินย่ำได้ก็ย่างมาหาเก็บเอาโลดจังซี่นะของเจ้าของเนาะ เฮ็ดจังซี่มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ไผสิว่าเป็นความทุกข์กะมันก็มองคนละมุมก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าลุงว่ามันเป็นความสุขเนาะ เฮ็ดไปอยู่ไปอยู่กับมันกับธรรมชาติก็กินไปจังซี่ล่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าอย่างคักเลยล่ะได้ออกกำลังกายพร้อมย่างอ้อมสวนได้เฮ็ดงานโน่นนี่นั่น มาหน้าข้าวนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สามมื้อ อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ลุงนำนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน อยู่เป็นเพื่อนกับลุง ต่อไป ไปอาบน้ำ เมื่อบ้านเมืองขอนแก่นร้อยสามสิบกิโลพี่น้อง สวัสดีครับ